เอาดินปิดไว้ลูกเอาดินปิดรูไว้แบบนี้
ไอ้โบ้
เห็นมันอยู่บ่ เห็นมันไหมล่ะ เอาดินปิดไว้นั่นน้ำมันจะเข้าไปเอาดินปิดไว้ น้องอย่ามือไปล้วงสิ
ไม่ไม่ล้วงล่ะ
ฮะ
ไม่ไม่ล้วง
เผื่อมีงูไงงูมันจะกัดมือเอาอะน่ะปูมันจะหนีบมือเอาอะน่ะ นั่น เอาดินปิดไว้ เดี๋ยวมันจะออกมาปูเร็วๆดินปิดไว้ น้องชอบไหมน่ะนะ
ไม่
น้องชอบไหม
ชอบ
ชอบ
หนูชอบรูนี้
น้องชอบอยู่นี่น้องชอบทำนาไหม
ทำอยู่ที่นา
ทำอยู่ที่นาน้องโตขึ้นน้องจะเป็นอะไร
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจโอ้ย น้องโตขึ้นน้องจะเป็นตำรวจน้องยิงปืนแม่นไหม
เย็น
เออน้องต้องว่ายน้ำเก่งๆอะ เรียนหนังสือเก่งๆนะครับ น้องท่องภาษาอังกฤษได้ไหม
ต้องมันจะขาเก็บได้
เอ บี ได้ไหม
ดีได้
ได้ลองยีสูดูสิ A เท่ากับอะไร
นี่ยายรู้ได้แล้ว
นั่น
โอ้ยป้า ป้า